คุณเชื่อในเรื่องภารกิจสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นใจหรือเปล่าครับ หากว่าคุณเชื่อเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ มันอาจจะตอกย้ำความเชื่อของคุณอีกครั้งก็ได้ หรือถ้าหากว่าคุณไม่เชื่อ คุณอาจจะรู้ด้วยตัวของคุณเอง ในตอนที่คุณใกล้จะหมดลมหายใจแล้ว เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณอิ๋ว คุณอิ๋วเล่าให้ผมฟังเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในตอนที่คุณอิ๋วกับแฟนไปเที่ยวที่เชียงใหม่ คือคุณอิ๋วกับแฟนไปเที่ยวในช่วงหน้าฝนเมื่อหลายปีก่อนครับ อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมคุณอิ๋วไปเที่ยวเชียงใหม่ช่วงหน้าฝน คือคุณอิ๋วทำงานประจำครับ แล้วก็วันลาเนี่ยมันไม่ได้ลาได้ตลอดทั้งปี ยิ่งช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี หรือในเดือนพฤศจิกายน หรือธันวาคมที่เป็นหน้าไฮหรือหน้าท่องเที่ยวของภาคเหนือเนี่ยคุณอิ๋วเองจะลาไม่ได้เลยครับ ต้องอยู่ปิดยอดปิดงบกับทางบริษัท ต่างกับแฟนคุณอิ๋ว แฟนคุณอิ๋วทำงานเป็นฟรีแลนซ์ครับ จะหยุดตอนไหนก็ได้ พอทั้งสองคนสบโอกาสที่ลาได้พร้อมกัน หรือว่าหยุดได้พร้อมกันเนี่ย ก็เลยตั้งใจจะ plan ทริปเที่ยวไปเที่ยวที่เชียงใหม่ ตอนที่คุณอิ๋วจองโรงแรม คุณอิ๋วก็ดูในแอปเอเจนซี่นะครับ แล้วก็ดูพวกแอปท่องเที่ยวอะไรก่อนหน้านี้ ในบางโรงแรมที่จองก็คือเลื่อนฟีด Facebook เจอโรงแรมใน Facebook อีกทีหนึ่งครับ พอเอาชื่อโรงแรมไปกดค้นหาในแอปเอเจนซี่ที่รับจองโรงแรม กลับไม่มีโรงแรมซะอย่างนั้น แต่คุณอิ๋วก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าจองไว้หลายที่ ต่างวัน ต่างอำเภอ และในบางโรงแรมที่จองครับ โรงแรมนั้นเขาอาจจะไม่ได้เข้าร่วมเป็นแอปเอเจนซี่ก็ได้ และเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ครับ มันเกิดขึ้นกับโรงแรมที่ไม่ได้อยู่ในแอปเอเจนซี่นั่นแหละ คุณอิ๋ววางแผนเที่ยวกับแฟนครับ โดยการโดยสารไปเชียงใหม่ในครั้งนี้เนี่ยก็คือรถส่วนตัว ในวันเดินทางก็เหมือนกับการเดินทางปกติทั่วไปเลย พอถึงเชียงใหม่ในวันแรก คุณอิ๋วก็พักโรงแรมในตัวเมืองแล้วก็ท่องเที่ยวในตัวเมืองเป็นหลัก แต่ในวันที่สองเนี่ยแหละครับ โรงแรมที่ไม่ได้จองผ่านแอป เป็นโรงแรมที่คุณอิ๋วจะต้องจำเรื่องราวนี้ไปอีกนาน ในวันที่สองของการเดินทางเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ คุณอิ๋วกับแฟนก็ไปพักที่อำเภอเชียงดาว ในตอนที่เปิด Google Map มาถึงโรงแรมเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามาผิดที่ซะอีก เพราะว่าถึงจะใช้คำนำหน้าว่าโรงแรม แต่ลักษณะของโรงแรมมันคล้ายกับรีสอร์ทมากกว่า โรงแรมนี้มีการตกแต่งธีมล้านนาโบราณ เป็นรีสอร์ทกึ่งปูนกึ่งไม้ ดูสวยแบบแปลกๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณอิ๋วเองชอบบ้านสไตล์โมเดิร์นมากกว่ามั้งครับ และเหตุผลที่จองโรงแรมนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าแฟนคุณอิ๋วบอกว่าสวยดี และโรงแรมนี้ก็ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวที่ตั้งใจจะเที่ยวในวันที่สองด้วย ในตอนที่เข้ามาถึงโรงแรมก็ตรงไปที่ล็อบบี้เพื่อเช็คอินทันที ห้องที่คุณอิ๋วจองเป็นห้องชั้นแรกและก็อยู่ไม่ห่างจากล็อบบี้มากนัก ที่จองไปเนี่ยคือห้องวิวสวนครับ เปิดประตูระเบียงด้านหลังออกมาก็จะเจอสวนหย่อมของทางโรงแรม แต่ว่าวิวที่ได้เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกับที่คิดเอาไว้เท่าไหร่นัก เพราะว่าสวนด้านหลังของโรงแรมเนี่ยมันดูรกๆแล้วก็ดูร้างๆยังไงก็ไม่รู้ ต้นไม้บางจุดมันขึ้นไม่เต็ม และบางจุดเนี่ยต้นไม้ก็คือแหว่งๆแล้วก็แห้งตายก็มีนะครับ เหมือนว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ยจะค่อนข้างขาดคนดูแล และดูแล้วเนี่ยพนักงานก็ค่อนข้างจะน้อยมากเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่มาเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงไฮซีซั่นก็ได้ครับ คุณอิ๋วรับกุญแจจากพนักงานที่ล็อบบี้ครับ แล้วก็ตรงไปที่ห้องพักในทันที ในตอนที่เข้าห้องพักมาแล้ว แล้วก็ปิดประตูห้อง พอปิดประตูเนี่ยมันก็มีกลิ่นอับในห้องตีเข้าใส่หน้าคุณอิ๋วกับแฟนอย่างจังเลย เหมือนกับว่าห้องนี้เนี่ยมันอับอยู่แล้ว พอปิดประตูแรงๆลมมันก็ตีเข้าหน้า ตอนนั้นเนี่ยก็คือโอ้โหลมแทบจับเลยครับ คือกลิ่นมันเหมือนเป็นห้องเก่าครับ แล้วก็ห้องที่มันโดนน้ำฝนจนชื้น ยิ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นหน้าฝนด้วย แดดมันก็จะไม่ค่อยมีครับ อากาศชื้นแล้วก็เชื้อราในห้องเนี่ยมันทำให้ห้องมีกลิ่นอับ ในตอนนั้นเนี่ยคุณอิ๋วกับแฟนก็เลยรีบเดินออกไปเปิดหน้าต่างระเบียง เพื่อระบายอากาศในห้องออกครับ ห้องพักที่นี่เนี่ยราคาก็ไม่ได้ถูก และสิ่งที่เจอเนี่ยก็ไม่ค่อยสมราคาจริงๆ หลังจากที่คุณอิ๋วเก็บสัมภาระในห้องเรียบร้อยแล้วครับ คุณอิ๋วกับแฟนก็ออกไปหาอะไรกินที่คาเฟ่ในอำเภอเชียงดาว แต่ในตอนที่กลับมาถึงห้องพักครับ ด้านหน้าห้องมันกลับมีถาด มีจาน มีช้อน คล้ายกับสำรับอาหารตกกระจัดกระจายอยู่เต็มหน้าห้องไปหมดเลย แต่สำรับที่ตกอยู่เนี่ยคือมันไม่มีอาหารภายในนะครับ มันเป็นเหมือนกับชุดสำรับอาหารเปล่า พอคุณอิ๋วเห็นแบบนั้นแล้วก็เลยเดินไปเรียกพนักงานที่ล็อบบี้ให้มาเก็บครับ และจริงๆเนี่ยจะโทรไปเรียกก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากห้องของคุณอิ๋วเนี่ยอยู่ห่างจากล็อบบี้ไม่ไกลมากนัก ก็เลยเดินไปเรียกเองเลย ในตอนที่พนักงานมาเห็นพนักงานก็ทำหน้าตกใจ แล้วก็เหมือนกับหน้าจะเสียเลยครับ ก็คือทำหน้าเจือนๆแบบไม่รู้จะตอบลูกค้ายังไง คุณอิ๋วก็เลยบอกพนักงานไปนะครับ ว่าของที่ตกอยู่เนี่ยไม่ใช่ของห้องคุณอิ๋ว ตอนที่กลับมาถึงห้องเนี่ยชุดสำรับนี้มันก็เรี่ยราดอยู่หน้าห้องอยู่แล้ว พนักงานเองพอได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะครับ แค่พยักหน้าแล้วก็รีบยกของออกไปจากตรงนั้น ตอนที่กลับมาถึงห้องครับ หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว คุณอิ๋วกับแฟนก็นั่งดื่มกันนะครับ ก็คือนั่งดื่มกันแค่สองคนนั่นแหละ พอยิ่งดึกบรรยากาศบริเวณโรงแรมมันก็ยิ่งเงียบ คุณอิ๋วกับแฟนได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นมาจากด้านนอกของห้องพัก เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยคุณอิ๋วอยู่ชั้นหนึ่งด้วย เสียงมันก็เลยได้ยินชัดเจนเลย คุณอิ๋วกับแฟนได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังกวาดพื้นอยู่ และพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยเปิดประตูระเบียงออกไปดู และมันก็ปรากฏว่าใช่จริงๆครับ ตอนนี้คุณอิ๋วเห็นคนกำลังใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดใบไม้ที่สนามหญ้าตอนตีสอง และพอคุณอิ๋วเปิดประตูระเบียงออกไปมอง ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็หยุดกวาดครับ หยุดแบบหยุดนิ่งเลย แต่เขาไม่ได้หันกลับมามองที่คุณอิ๋วนะครับ พอคุณอิ๋วปิดประตู เสียงกวาดนั้นก็ดังขึ้นอีก เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขากำลังกวาดต่อ คุณอิ๋วมองหน้ากับแฟนด้วยความสงสัย คือปกติแล้วไม่มีโรงแรมไหนเขาสั่งพนักงานกวาดสนามตอนตีสองหรอกนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะรบกวนแขกที่เข้าพัก คุณอิ๋วกับแฟนเริ่มได้กลิ่นไม่ดีเกี่ยวกับโรงแรมนี้แล้วครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ดื่มกันต่อ แล้วก็เข้านอนตอนนั้นเลย พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ แต่ในขณะที่นอนครับ แล้วก็ยังนอนไม่ทันจะหลับเลยด้วย เสียงไม้กวาดทางมะพร้าวที่สวนหย่อมก็เงียบลง แต่มันดันมีเสียงอื่นดังขึ้นมาแทนจากทางเดินหน้าห้องพัก คือตอนนี้เนี่ยมันมีเสียงเหมือนกับคนกำลังค่อยๆลากรถเข็นผ่านหน้าห้อง รถเข็นแม่บ้านที่ใช้เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดนั่นแหละครับ เสียงของล้อรถเข็นมันเหมือนกับว่าค่อยๆถูกลากอย่างช้าๆผ่านหน้าห้อง เสียงล้อรถเข็นที่ฝืด แล้วก็น่าจะมีแต่สนิมมันดังจนแสบหู และเสียงนี้เนี่ยมันก็ดังอยู่หลายรอบมากๆนะครับ เหมือนกับว่าคนลากรถเข็นเนี่ยลากวนไปวนมาอยู่แบบนั้น จนคุณอิ๋วสะกิดถามแฟนครับว่าได้ยินเหมือนกันไหม คำตอบที่ได้ก็คือได้ยินเหมือนกัน ตอนนั้นคุณอิ๋วก็เลยปรึกษาแฟนครับว่าจะเปิดประตูออกไปบอกพนักงานที่ล็อบบี้ดีหรือเปล่า หรือไม่ก็บอกคนที่เขาลากรถเข็นไปมาเนี่ยให้หยุดสักที แต่แฟนคุณอิ๋วย้อนกลับมาบอกคำนึง ว่าถ้าคนที่ลากรถเข็น เขาไม่ใช่คนล่ะ คุณอิ๋วในตอนนั้นยิ่งรู้สึกกลัวขึ้นมาใหญ่เลยครับ ห่มตานอน และกว่าจะหลับเนี่ยก็น่าจะเกือบสว่างเลยด้วย ในตอนเช้าครับ เนื่องจากไม่ใช่วันหยุดและก็ไม่ใช่หน้าไฮซีซั่นด้วย ทางโรงแรมจึงไม่มีไลน์อาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์เปิดบริการ แต่ว่าทางโรงแรมเนี่ยจะให้สั่งอาหารเช้าไว้ตั้งแต่ตอนเช็คอิน แล้วก็ให้ระบุเวลารับอาหารด้วย คุณอิ๋วกับแฟนรู้ดีครับว่าคืนนั้นจะดื่มกัน ก็เลยสั่งอาหารให้มาส่งตอน สิบโมงเช้ากะว่าจะทานก่อนที่จะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไป แต่ในเช้าวันนั้นครับ ในขณะที่กำลังนอนหลับอยู่ มันมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่หน้าห้อง ตอนนั้นคุณอิ๋วดูนาฬิกาเนี่ยเวลามันยังเพิ่งแปดโมงกว่าเท่านั้น คุณอิ๋วก็เลยเดินไปส่องที่ตาแมวครับ ปรากฏว่าที่หน้าประตูตอนนี้มีพนักงานมาส่งอาหารแล้ว มาก่อนเวลานัด แถมยังมารบกวนเวลานอนของคุณอิ๋วอีกต่างหาก และพอคุณอิ๋วเปิดประตูไป พนักงานคนนี้เขาก็ยกขันโตกเข้ามาในห้องคุณอิ๋วทันทีโดยที่คุณอิ๋วยังไม่ได้อนุญาตแล้วก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรด้วย พนักงานคนนี้เขาถือขันโตกเดินเข้ามาอย่างเนิบๆเดินช้าๆแล้วก็เดินก้มหน้าก้มตาเอาขันโตกไปวางที่โต๊ะอาหารแล้วก็ค่อยๆเดินถอยหลังออกจากห้องไป คุณอิ๋วในตอนนั้นเนี่ยก็สลึมสลือนะครับเพราะว่าเพิ่งถูกปลุกให้ตื่นแล้วคุณอิ๋วก็เรียกพนักงานคนนี้นะครับเรียกเขาว่าคุณ คุณ แต่เขาไม่ยอมตอบ พอวางขันโตกเสร็จแล้วเขาก็เดินถอยหลังออกไปเลยคุณอิ๋วเองในตอนนั้นก็ยังง่วงอยู่ด้วยนะครับและหลังจากพนักงานคนนี้เขากลับออกไปเนี่ยคุณอิ๋วก็เลยมุ่งตัวตรงไปที่เตียงเพื่อจะนอนต่อทันที แต่พอจะนอนก็นอนไม่หลับแล้วครับคุณอิ๋วก็เลยนอนเล่นมือถืออยู่บนที่นอนและไม่นานนักครับตาของคุณอิ๋วก็เหลือบไปมองขันโตกบนโต๊ะอาหารที่พนักงานเอามาเสิร์ฟคุณอิ๋วเห็นเหมือนฝาที่ครอบอาหารเนี่ยมันจะสั่นได้สั่นเหมือนมีตัวอะไรกระดุกกระดิกอยู่ด้านในและพอเห็นแบบนั้นเนี่ยคุณอิ๋วก็เลยฉุกคิดได้ครับว่าเมื่อวานตอนเช็คอินคุณอิ๋วสั่งเป็นอาหารจานเดียวนี่นาแต่ทำไมตอนมาเสิร์ฟตอนเช้าดันเป็นเซตขันโตกเฉยเลย คือเซตขันโตกครับคุณผู้ฟังมันก็คือเซตอาหารแบบชาวล้านนาหรือว่าเซตอาหารเหนือนั่นแหละครับถ้าเป็นภาคกลางเนี่ยก็คือคล้ายกับถาดแต่ว่าด้านในเนี่ยก็จะมีพวกน้ำพริกมีผักต้มมีข้าวเหนียวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับแล้วแต่พื้นที่นั้นเขาทานกัน รวมความว่าก็คือเซตอาหารของภาคเหนือนั่นแหละครับ พอคุณอิ๋วเดินไปที่โต๊ะอาหารที่ขันโตกชุดนี้ถูกวางอยู่และตาคุณอิ๋วก็ไม่ได้ฝาดครับเพราะว่าฝาที่ครอบอาหารเนี่ยมันดุกดิกดุกดิกได้เหมือนกับมันขยับเอง คุณอิ๋วก็เลยเอื้อมมือไปเปิดฝาถ้วยขันโตกถ้วยหนึ่งออก และพอเปิดออกเนี่ยคุณอิ๋วก็เลยกรี๊ดลั่นห้องเลย เพราะว่าสิ่งที่ขยับอยู่ในถ้วยมันคือแมลงสาบหลายตัวกำลังวิ่งไปวิ่งมาอยู่บนชุดขันโตก คุณอิ๋วกรี๊ดดังจนแฟนสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากที่นอนและคุณอิ๋วก็เลยเรียกแฟนมาดูเหล่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญที่อยู่บนโต๊ะอาหาร ในตอนนั้นเนี่ยแฟนคุณอิ๋วรีบไปเรียกพนักงานที่ล็อบบี้เข้ามาดูทันทีเลยครับ และในตอนที่พนักงานเข้ามาดูเนี่ยพนักงานก็หน้าตาตกใจเลย คุณอิ๋วตำหนิพนักงานไปในทันทีและพนักงานเนี่ยเขาก็ขอโทษขอโพยใหญ่เลยคุณอิ๋วในตอนนั้นโกรธก็เลยขอพบผู้จัดการโรงแรมแต่น้องพนักงานคนนั้นเขาบอกว่าโรงแรมนี้ไม่มีผู้จัดการครับคุณอิ๋วก็เลยถามเข้าไปตรงๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเล่นพิเรนอะไรแบบนี้ น้องพนักงานเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะตอบยังไงครับก็เลยไปเรียกพนักงานอีกคนเข้ามาคุยด้วย พนักงานคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นพนักงานรุ่นพี่หรือไม่ก็เป็นพนักงานที่ทำงานที่นี่มานานแล้วครับเพราะว่าพนักงานผู้หญิงคนที่เขามาทีหลังเขาดูอาวุโสกว่า พนักงานคนนี้เขาก็ถามนะครับว่าใครเป็นคนเข้ามาเสิร์ฟ คุณอิ๋วในตอนนั้นก็เลยบอกกลับไปในทันทีครับว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขาวๆผมยาวแล้วก็รบกวนขอให้เรียกพนักงานคนนั้นมาพบตอนนี้เลย แต่คำตอบที่ได้กลับมาก็คือ ในกะเช้าของวันนี้ที่โรงแรมมีพนักงานผู้หญิงเพียงแค่สองคนเท่านั้น คือคนที่โดนคุณอิ๋วตำหนิ แล้วก็ยกขันโตกออกไปจากห้องในตอนแรก ส่วนอีกคนนึงก็คือพนักงานอาวุโสที่กำลังยืนคุยกับคุณอิ๋วอยู่ คุณอิ๋วถามกลับไปในทันทีครับ และพนักงานที่เอาของเข้ามาเสิร์ฟเนี่ยคือใคร พนักงานคนที่คุยกับคุณอิ๋วอยู่ในตอนนั้นก็ได้แต่ส่ายหน้าครับ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าคนที่มาเสิร์ฟอาหาร คงจะไม่ใช่คน ในตอนนั้นคุณอิ๋วก็เลยเถียงขาดใจเลยนะครับ เพราะว่าผู้หญิงคนที่เข้ามาเนี่ยใส่ชุดฟอร์มเหมือนกับพนักงานเนี่ยแหละ เป็นชุดฟอร์มคล้ายกับชุดคนเหนือล้านนาอะไรทำนองนั้น และคุณอิ๋วกับแฟนในตอนนั้นก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กเลย ทั้งเรื่องคนกวาดสวนเมื่อคืนที่เห็น ทั้งเรื่องพนักงานผีสิงที่มาเสิร์ฟขันโตกแมลงสาบ ใจหนึ่งก็อยากจะรู้นะครับ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังช็อกอยู่ ก็เลยขอเช็คเอาท์จากโรงแรมในตอนนั้นเลย รวมถึงขอเบอร์โทรของพนักงานคนนี้เอาไว้ด้วย ในตอนนั้นเนี่ยทั้งโกรธและก็ทั้งกลัว อยากจะร้องเรียนแต่ก็ไม่รู้จะร้องเรียนกับใคร หลังจากนั้นสองวันครับ ตอนที่คุณอิ๋วกลับมาจากเชียงใหม่แล้ว และคุณอิ๋วก็ทำใจได้แล้วนะครับ ไม่ได้กลัวหรือไม่ได้ระแวงอะไรกับเรื่องที่เจอแล้ว ตอนนั้นคุณอิ๋วคุยกับแฟนเล่นๆนะครับ ว่าจะลองโทรหาพนักงานที่โรงแรมนั้นดีไหม เผื่อว่าเขาจะบอกได้ว่าสิ่งที่เราทั้งสองคนเจอน่ะคืออะไร ตอนที่โทรไปครับ พนักงานคนนั้นเองก็มีน้ำเสียงที่ไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่ เขากลัวว่าเรื่องที่เขารู้จะทำให้เขากระทบกับเรื่องงาน แถมยังขอร้องคุณอิ๋วอีกนะครับ ว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร คุณอิ๋วในตอนนั้นก็เลยบอกเขากลับไปนะครับ ว่าให้เล่าให้ฟังเท่าที่จะเล่าได้ก็พอ และตัวคุณอิ๋วเองก็ไม่คิดที่จะไปร้องเรียนที่ไหนด้วย แค่อยากจะรู้เรื่องราวเฉยๆ พนักงานคนนั้นเขาก็เล่าให้ฟังครับ ว่าโรงแรมนี้เนี่ยเจ้าของเขาค่อนข้างจะขี้เหนียว รับพนักงานไม่ครบตำแหน่ง คนหนึ่งเนี่ยต้องทำหลายหน้าที่ และในส่วนพนักงานที่คุณอิ๋วเห็น น่าจะเป็นผีอย่างแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านั้นครับ พนักงานคนนี้เนี่ยก็เคยทำงานที่โรงแรมนี้เนี่ยแหละ แต่ในระหว่างที่น้องเขาออกไปซื้อของให้แขกที่เข้ามาพักที่โรงแรม น้องเขาดันเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่หน้าโรงแรม และหลังจากนั้นมาก็เหมือนกับว่าน้องเขาเนี่ยยังวนเวียนอยู่ที่นี่ ทำงานตามหน้าที่เดิมๆของเขาตลอด แล้วก็มีคนเห็นหลายคนแล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่น้องเขาเสีย ตอนนั้นยังเป็นเวลางานอยู่ น้องเขาเองอาจจะคิดว่าตัวเองต้องกลับมาทำงาน ก็เลยเกิดเรื่องแบบที่คุณอิ๋วเจอนั่นแหละ ตอนคุณอิ๋วได้ฟังก็ทั้งสงสารแล้วก็ทั้งโกรธด้วยนะครับ เล่นเอาของที่คุณอิ๋วเกลียดที่สุดมาเสิร์ฟอีกต่างหาก หลังจากนี้เนี่ยคุณอิ๋วก็คิดแค่ว่าตัวใครตัวมันก็แล้วกัน แค่เข้าพักที่โรงแรมธรรมดา ดันมาได้ของแถมที่เป็นบริการเสริมที่ไม่อยากได้อีก และหลังจากนี้ก็คงต้องจำไปอีกนาน เรื่องราวนี้ครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าก็น่าสงสารเหมือนกันนะ และปัจจุบันนี้เนี่ยผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าน้องเขายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า เล่นเอาของอย่างนี้มาเสิร์ฟครับ เป็นใครใครก็ตกใจครับ ไม่ใช่แม้แต่คุณอิ๋วเท่านั้น มันแน่นอนครับคุณผู้ฟังคือมันอาจจะเป็นแบบจิตสุดท้ายเนาะที่เขาคิดว่าเขาคงต้องทำอะไรอยู่ หรือว่าเขายังติดภารกิจอะไรที่มันพัวพันกับใจเขาอยู่ มันทำให้เขาเองไม่รู้สึกตัว หรือรู้สึกตัวก็อาจจะไปไหนไม่ได้อะไรทำนองนั้นครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าที่โรงแรมหรือว่าญาติของผู้เสียเนี่ยคือเขาทำพิธีกรรมทางศาสนาอะไรบ้างหรือเปล่า แต่มันก็มีหลายเคสนะครับที่ผมได้ยินมาเนี่ยก็คือทำพิธีกรรมแล้ว แต่ว่าดวงวิญญาณก็ยังอยู่ที่เดิมไปไหนไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่หมดกรรม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองยังไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ และคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องราวของคุณอิ๋ว ตัวคุณเองมีประสบการณ์หลอนอะไรในชีวิตบ้างหรือเปล่า สามารถทักมาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับที่แฟนเพจของร้อยแปดเรื่องหลอน ผมและทีมงานรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่ คุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดไลค์หรือไม่ก็กดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ แค่นี้พวกเราก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟัง ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ